สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวปาริฉัตร รอดเพชรยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม คณะกรรมการท่านที่ 1 นางสุภรา ศิลปธร ตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิ คณะกรรมการท่านที่ 2 นายพีรพงษ์ หมอนทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม คณะกรรมการท่านที่ 3 นางสาวสุนิสา บิดพันลำ ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวปาริฉัตร รอดเพชร ชื่อเล่นกระต่าย เกิดเมื่อวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2542 อายุ 25 ปี หมู่เลือด โอ ภูมิลำเนา 31 หมู่ 9 ตำบลป่ามะคาบ อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ประวัติการศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ได้ศึกษาที่โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม สายการเรียนศิลป์ภาษาฝรั่งเศสและภาษาไทย ในระดับอุดมศึกษา ได้ศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย เกรดเฉลี่ยรวม 3.43 ประวัติการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ได้บรรจุแต่งตั้งที่โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2567 เลขที่ตำแหน่ง 120440 ภาระหน้าที่ทางด้านการสอน สอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมชุมนุมรักไทย กิจกรรมนักเรียน ลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมลดเวลาเรียนบูรณาการเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ครูที่ปรึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 รวมชั่วโมงในการสอน 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ การดำรงชีวิต จิตวิญญาณความเป็นครู 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุได้ตามเป้าหมายและตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ 1.2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบไปด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น ความเสียสละ มีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีมารยาทที่ดี ให้ความเมตตาต่อศิษย์ ปฏิบัติตามแบบแผนและระเบียบทางราชการ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธาและความซื่อสัตย์ สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพและสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติงานอาชีพสุจริต และมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู 1.4 การดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด เช่น การพนัน บุหรี่ ของมึนเมา ยาเสพติด กัญชา เป็นต้น 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่นเต็มใจในการบริการที่ถูกต้องแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียม 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ด้านที่ 2 ผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการชั้นเรียน การพัฒนาตนเอง การทำงานเป็นทีม งานกิจกรรมของสถานศึกษา และการใช้ภาษาและเทคโนโลยี 2.1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน พร้อมส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถ ให้ได้มีเวทีการแสดงออก ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาตนเอง 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารชั้นเรียนโดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้เรียนมีความสุข อีกทั้งส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตและการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีการจัดรวบรวมข้อมูล เพื่อจัดทำสารสนเทศ และเอกสารประจำวิชาอย่างถูกต้อง สามารถเข้าถึงและใช้ระบบสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เมื่อเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรม ข้าพเจ้าทำการบันทึกและสรุปผลการเข้าร่วมกิจกรรม นำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเองและผู้เรียน มารายงานให้ผู้บริหารรับทราบอยู่เสมอ 2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจ ตั้งใจ จากคำสั่งที่ได้รับมอบหมายงาน ช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่ผู้ร่วมงานได้จัดขึ้นด้วยความเต็มใจ ร่วมกับคณะครูโรงเรียน วางแผนเพื่อพัฒนาวิชาชีพครู โดยมีการเข้าร่วมประชุม อบรมเกี่ยวกับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพื่อนำมาพัฒนาจัดการเรียนการสอนได้ดียิ่งขึ้น 2.5 งานกิจกรรมของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ อย่างเหมาะสม 2.6 การใช้เทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษาได้อย่างเต็มศักยภาพ ข้าพเจ้านางสาวปาริฉัตร รอดเพชร ขอขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่าน ที่เข้าร่วมการประเมินการพัฒนาครูผู้ช่วยอย่างเข้มในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ